สวัสดีค่ะลูกค้าเดี๋ยววันนี้แม่ค้าจะมารีวิว คูโบต้า L3408 ค่ะสวยมาก แล้วก็จะมารีวิวรถไถ หน้าร้านค่ะว่ามีคันไหนที่ยังไม่ติดจองแล้วมีคันไหนที่ติดจองบ้างแล้วนะคะวันนี้ ก็เป็นวันที่ 15 ธันวาคม 2567 ค่ะใกล้จะปีใหม่แล้ว ปีใหม่นะคะ ลูกค้าร้านเราก็เปิดค่ะ ลูกค้าโทรมาเลยเดี๋ยวแม่ค้ามาเปิดขายรถไถให้ค่ะ เปิดเหมือนเดิมค่ะปีใหม่ เดี๋ยวมาชมคันแรกค่ะ คันแรกเป็นรุ่นคูโบต้า L3608 DT คันนี้ ยังไม่ติดจอนะคะ ยังอยู่ค่ะ เป็นรถจดทะเบียนปี 55 ค่ะ เล่มเอกสารครบ อุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าผานพวน เปิดราคาขายที่ 269,000 บาทค่ะ 269,000 บาท พร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ คันต่อมา L3408 คันนี้แม่ค้าเก็บงานสีให้บางจุดค่ะลูกค้า แล้วก็เล่มเอกสารครบค่ะสวยมาก ยางหลังใหม่ค่ะ ยางหลังใหม่ ยางหน้าก็เหลือประมาณ 80% ค่ะใหม่เหมือนกัน อุปกรณ์ก็จะได้เป็นมีดด้านหน้าผานพวนค่ะ คันนี้เปิดราคาขายที่ 189,000 บาทค่ะ 189,000 บาทค่ะ L3408DT ค่ะ คันนี้เล่มเอกสารครบค่ะ คันต่อมา L3408 เหมือนกันค่ะ แต่ว่าคันนี้ไม่มีเล่มนะคะ คันนี้ทางร้านมีใบซื้อขายให้ อุปกรณ์จะได้เป็นมีดด้านหน้าผานพวนแม่ค้าเปิดราคาขายที่ 175,000 บาทค่ะ 175,000 บาทค่ะลูกค้าคันนี้ เครื่องเก็บปั๊มดีทั้งสองคันค่ะ พร้อมใช้งานเลย คันนี้แม่ค้ามีใบซื้อขายให้ค่ะ L3408 ทางร้านจะมี 2 คันสวยๆเดิมๆเลย แม่ค้าเก็บงานให้ฟรีเรียบร้อยทุกคันค่ะ ทางร้านเก็บงานอะไรให้บ้าง คือทางร้านจะเช็คจุดรั่วซึมให้ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องบวกกรอง เช็ค พวกซีลสีล้อลูกหมากลูกปืนค่ะ จุดไหนรั่วซึมทางร้านก็เปลี่ยนถ่ายออกให้ใหม่ค่ะลูกค้า แล้วก็ทางร้านเก็บงานสีให้บางจุดค่ะ เพื่อความสวยงาม แล้วก็ทางร้านจะมี L4508DI ค่ะกำลังเก็บงานอยู่แล้วก็ L4708 ค่ะ ปีใหม่น่าจะเสร็จค่ะลูกค้า แล้วก็คันต่อมาค่ะคันต่อมาคันนี้ติดจองแล้วนะคะคันนี้ติดจองเมื่อวานค่ะ L3608 แล้วก็จะมี L4018 ค่ะ L4018 ปี 61กำลังเดินทางมาค่ะ น่าจะถึงช่วงค่ำๆค่ะ ลูกค้าท่านใดหารถไถ มือสองสภาพดีไว้ใช้งานค่ะ แวะชมที่ร้านเลย ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ ร้านเราเปิดทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์ค่ะ เปิดจันทร์ถึงอาทิตย์เลย พิกัดร้านค่ะ ตั้งอยู่ตำบลบ้านว่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ ทางร้านเรามีหน้าร้านจริงนะคะ ลูกค้าแล้วก็ขายรถไถจริงค่ะ อยู่ติดสี่แยกไฟแดงเหล่านาดีค่ะตำบลบ้านว่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ ก็มีรถไถราคาเริ่มต้นที่ 175,000 บาทค่ะ จะเป็น L3408 34สวยทั้งสองคันเลยค่ะ ลูกค้าสวยมากค่ะ ราคาเบาๆค่ะ ค่ะร้านเราขายเงินสดนะคะ ลูกค้าขายเงินสดค่ะ แล้วก็รับสมาชิกธกสค่ะ ขาย2ช่องทางนี้เท่านั้นนะคะ ขายเงินสดแล้วก็รับสมาชิกธกสค่ะ สนใจรถไถ 098-260-1158 ค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจะปักพิกัด GPS ร้านให้ใต้คอมเมนต์ YouTube นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจมาชมรถไถหรือว่ามาเทสมาขับได้ค่ะ ร้านเราก็มี ที่ดันแล้วก็ไถลูกค้าค่ะ ที่ดันแล้วก็ไถเทส รถไถฟรีค่ะ มาขับเลย คุ้มมากค่ะ36แรงคันนี้ยางคันนี้จะแตกนะคะ แต่ว่าแม่ค้าสั่งมาให้ยางเปอร์เซ็นต์มือสองมาอยู่กันเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนให้ค่ะแต่ว่ายางข้างนี้สวยค่ะ ข้างนี้มันเหลือประมาณ 70% อยู่ 75% แต่ว่าข้างนี้แตกค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าเปลี่ยนให้ใหม่ เก็บงานเรียบร้อยค่ะ L3608 ปี55ค่ะ 36แรงมาเครื่องยนต์3สูบ มาพร้อมท่อลั่นนะคะเนี่ย แล้วก็ L4018 ค่ะกำลังเดินทางมา L4018 สวยมากค่ะลูกค้าลูกค้าใดสนใจ กำลังมองหารถไถ L4018 อยู่พรุ่งนี้มาแวะชมที่ร้านได้ค่ะ แม่ค้าได้รถบ้านเดิมๆมาแล้วก็ L4508DI แล้วก็ L4708 กำลังเก็บงานอยู่นะคะ ค่ะช่างกำลังเก็บงานอยู่ วันนี้แม่ค้าขอจบการรีวิวรถไถหน้าร้าน แล้วก็คันที่ติดจองแล้วคันที่จะเข้ามาใหม่เพียงเท่านี้ค่ะฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตามคลิปวิดีโอของร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะลูกค้าสวัสดีค่ะ